นิมิตตังสาธุโรปานังกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของคนดีนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมากราบนมัสการพระบรมสารีริกธาตุ ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ประดิษฐานอยู่บนยอดของโลหะปราสาท ที่วัดราชนัดดารามวรวิหาร วัดนี้ตั้งอยู่ที่ถนนมหาชัย แขวงวัดบวรนิเวศ เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหาร เป็นวัดมหานิกาย วัดราชนัดดาสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสามร้อยแปดสิบเก้า ปัจจุบันมีพระเทพวิสุทธิเวทีวัฒนาเขมิโก ปริยัติธรรมเก้าประโยค เป็นเจ้าอาวาส ที่มองเห็นอยู่คือยอดของโลหะ ปราสาท ด้านนี้จะเป็น พับพา มหาเจษฎาบดินทร์ เอาไว้รับแขกบ้านแขกเมือง สวยงามมากนะครับเพื่อนๆ นี่นะ อยู่ด้านหน้าของวัด ราชนัดดา เดี๋ยวพาเพื่อนๆขึ้นไป บนยอด โลหะปราสาท เป็นโลหะปราสาทองค์เดียวของไทย คือเป็นองค์ที่สามของโลก สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สาม แล้วเสร็จในสมัยรัชกาลที่เก้า มีความสูงเจ็ดชั้น มียอดปราสาททั้งหมด สามสิบเจ็ด ยอด สามสิบเจ็ด ยอดหมายถึง โพปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการหมายถึง หนทางแห่งการตรัสรู้นี่นะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้ามา ด้านในของโลหะ ปราสาท ตรงกลาง ของ ปราสาทเป็นช่องกวงฐานตลอดยอด มีซุงต้นใหญ่สูงถึงยอด ปราสาท เป็นแกน กลางตอกเป็นบันไดเวียนขึ้น หกสิบเจ็ด ขั้น มีบันไดขึ้นไปตรง แกนกลางนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆขึ้นไปข้างบน บนยอดของปราสาทในหลวง รัชกาลที่เก้าเสด็จพระราชดำเนิน มาทรงประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุไว้เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด คำว่าโลหะปราสาทหมายถึงปราสาทที่มียอดเป็นโลหะนะครับ คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล จงบูชาบุคคลที่ควรบูชานะครับ นี่นะฮะ ขึ้นมาถึงด้านบนเดี๋ยวถ่าย ให้เพื่อนๆดู ด้านบน ลมแรงมากนะครับเพื่อนๆอาจจะมีเสียงลมเข้า บ้างนะครับ นี่นะ พระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นพระประธานภายในพระอุโบสถ เป็นพระพุทธรูปหล่อด้วยทองแดงปิดทองนะครับ
ภะคะวา ทิวิยทิโภจนิโย จายันติยถาปัจจยาภวันตมานา ภาตุมัตถเมเวตังย